ถามลูกค้าหน่อยบัดนี้แนะนำตัวหน่อยเธอ
สวัสดีค่ะ จอยนครนายกค่ะ
ช่างจอย จะตัดผมทรงอะไรให้ลูกค้า
ลูกค้าจะเปิดข้างแล้วข้างหลังเป็นตัววีค่ะ
อ๋อโอเคโอเคเปิดข้างก็ถามนี่ว่ายังไง
ลูกค้าจะเปิดข้างยังไงคะเปิดเกรียนไหมคะ
เกรียนไหมหรือว่าเอาบาลองฟัน
เปิดขึ้นไป
เอาแบบเกรียนหรือว่าลองฟันคะ
ก็เจียนๆหน่อยนะ
เป็นเกรียนหน่อย เอา กำหนดความขาวเลยใช่ไหม
ค่ะ
เยี่ยม เอาขึ้นมาหน่อย พอสวยแล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยว ตรงเนี้ย คว่ำเลื่อนลง ถ่ายทิ้งข้างล่าง ทรงนี้ นักเรียนช่างจอยยังไม่เรียนมานะเดี๋ยวเรียนบนหัวลูกค้าเลยง่ายดี เป็นทรงลักษณะรองทรงสูงเปิดข้างแล้วก็ข้างหลังเป็นตัววีทรงเดียวที่ช่างใหญ่ตัดชอบตัด เป็นทรงที่ไม่ต้องการเหมือนใครอ่ะ ใช่ไหมคุณพี่
ครับ
ไม่อยากให้คนมาเรียนแบบทรงเรา
ครับ
เราต้องการเป็นตัวของตัวเอง นั่นแหละตัดเลย ไปทำข้างๆนู้นค่ะ ประมาณเท่าไหร่1 นิ้วใช่ไหม
หนึ่งนิ้วค่ะ
อ่ะข้างๆก็ไถแบบปกติ เธอก็มาชะโงกดูก่อนมาเลงดูก่อนซ้ายขวา มันเอียงหรือเปล่าตัววีเธอดูดิ ข้างไหนเอียงก็ตัดให้มันต่างให้มันเท่ากัน เออ เนี่ย ข้างหลังเอาขึ้นไปดิเท่านิ้วดิ ใช่ไหม ใช่ไหมเนี่ย ให้มันเป็นบีข้างบนเนี่ยให้มันขาวขึ้นมาสักนิ้วหนึ่งใช่ไหมเนี่ย เออเอาไปตะแคงเลยตะแคงเลยไป ลุยเลยลุยเลย น้อยไปข้างๆน้อยไป อีกนิดนึง ประมาณนี้ เธอตัดปกติมันน้อยใช่ไหมเธอก็บิดข้อมือเข้ามานิดนึง เออดีขึ้นแล้ว นั่นแหละ เยี่ยม ไปชะโงกดูซ้ายขวาเท่ากันไหมชะโงกนู่น ดูซ้ายดูขวาดิ เท่าไม่เท่า ข้างไหนต่ำเพื่อเขาปรับข้างไหนสูงเธอก็ไม่ต้องไปปรับมัน ปรับเฉพาะข้างที่ต่ำใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้เธอก็ เล็งดู เท่าไม่เท่า
เท่าค่ะ
เท่าแล้วทีนี้เธอก็ ถอยหลังเป็น 0.5 เลย สุดเลยไถตรงๆเข้าไปเลย ขึ้นไปนิ้วหนึ่งอ่ะ ใช่ไหมนิ้วหนึ่งเนี่ย โอเคไหม
ค่ะ
ทำนวลไปเลย รอบหัวเลย ขึ้นไปอีก นั่นแหละ ดี ข้างๆเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยเชิดเพื่อจะรอปลายหวีไง
ค่ะ
เพื่อจะรออะไรรอปลายหวีใหญ่รอไปนั่นแหละ สอดเข้าไปเลยดี นั่นแหละ ใช่ไหม
ค่ะ
วางมันไม่ให้ถูก เออนั่นแหละสวยแล้ว ต่อไป ตวัดเข้าไปเลยใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
นวลไหม
นวลค่ะ
แค่นี้ก็พอไปทำมาใหม่ นั่นแหละ นั่นแหละ มันอยู่ในหลุมเธอจะทำไงอยู่ในหลุมเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหม
ค่ะ
ทำให้มันนวลใช่ไหมดีขึ้นไหม
ดีขึ้นค่ะ
ต้องใช้มุมด้านขวา หรือมุมด้านซ้าย
ค่ะ
แค่เดียวไปเอาหวีมันรัวเลยเอาหวีมาสไลด์ออก ทำไป ฟันศูนย์นะคะ ก่อนจะตัดเธอต้องชะโงกดูก่อนว่ามันเป็นฟันศูนย์หรือฟัน 0.5 ใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเธอ 0.5 เธอว่ามันจะขาดไหมผม
ไม่ขาดค่ะ
ไม่ค่อยขาดขาดแต่ขาดช้า นั่นแหละ ไปฝั่งนู้นเลยไป ง่ายดี ไม่งั้นเธอต้องเดินหลุยถอยหลังมันจะยากที่ช้าหน่อยใช่ไหมอย่างนี้จะไถเอาจวดจวดจวดเลยเร็วกว่าไหม
ใช่
นั่นแหละเออ ทั้งนอนหวีตั้งหวีสไลด์หวีเธอคิดตัวไหนได้เธอก็ใส่ลงไปเลย เมื่อกี้เธอเห็นเขาตัดผม skin fade ไหม
ค่ะ
เธอว่ามันวุ่นวายไหมไอ้รองฟันอ่ะ
<chuckles>
โอ้เวียนหัว
ไล่เบอร์ไม่ถูกค่ะ
ยิ่งไปตัด ไม่ได้ตัดรองฟันไม่ได้ตัดผมมาเดือนหนึ่งเนี่ยเธอว่ามันเป็นยังไงเงอะเงอะงะ มันจะไม่เอาใหม่มันจะไม่สวย อย่างเงี้ย ตัก ใช่ไหมตักก็บิดง้างหวีกลับเล็กน้อย ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีกว่าเก่าไหม
ดีกว่าค่ะ
สไลด์หวีขึ้น เพื่อจะเก็บขอบ ข้างบนคุยพี่ก็ยังลองฟันเบอร์อะไร
พี่เอาข้างบนลองฟันเบอร์อะไรดีคะ
เอาสั้นไหมถามพี่คนนี้
สั้นไหมคะ
โอ้อ๋อปล่อยไปหมด
เอาอย่างนี้เลย
อ่า
ไม่ต้องตัดถูกไหม
ค่ะ
ก็ตามใจพี่เขา ก็คือเราก็ตัดรองทรงสูง เปิดข้างหนังดีนั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
บิ๊ไอ้ไม่มีกระจกเหรอ
เดี๋ยวให้ถ่ายรูปให้ดูพี่กระจกไม่ได้ขนมาขนไม่ไหวพี่เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูนะ
ดูเป็นไงมั่ง
รออยู่แล้วพี่ไม่ต้องกลัว
ฮะ หล่ออีกแล้ว
อาจารย์ใหญ่เรือนคุมอยู่พี่
พอจะหาเมียได้ไหม
เดี๋ยวหาเอากี่คน
ฮะ
เอากี่คน
โอ้ยคนเดียวพอแล้ว
เลี้ยงเขาไหวหรือเปล่า
จะเลี้ยงไม่ไหว
<laughs> มันใช้เงินเยอะใช่ไหมพี่ผู้หญิงอ่ะ
ใช้กันเยอะ
ทุกวันนี้มัน iPhone 13นะ40,000 กว่านะพี่
14แล้วค่ะ
14แล้วเราจะเอาเงินที่ไหนซื้อมันทีนี้
อืม
<laughs> ขนาดเรายังใช้ซัมซุงธรรมดาอยู่เลย
อ๋อ
นี่นะ เราซื้อลอตเตอรี่ดีกว่าเผื่อฟุก เอานั่นน่ะเดินมา สไลด์หวีขึ้นด้วยค่ะ ไปเลย นั่นแหละเอาไปเลยนะเอาไปปลายหวีเนี่ยเอาไปปลายหวีสไลด์ขึ้นมาเลย
เอาให้หล่อนะอาจารย์
เอาสุดฝีมือเลยพี่ เหมือนตัดหัวหัวละพันนะพี่
ไม่หล่อแล้วมันก็ได้เมีย
นั่นแหละไปสไลด์มา นั่นแหละ ขยี้อีกรอบดิ ตัวนั้นน่ะ นั่นแหละเพราะเราเอาอะไรเราเอาฟัน 0.5 ไปจัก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 ใช่ไหมตรงนั้นน่ะ
ใช่ค่ะ
มันจะเป็นคลื่นๆมันจะลายๆหน่อยนะแต่เราก็ต้องใช้หวีเก็บรายละเอียดเห็นไหม
ค่ะ
ในเวลา 26 วันช่างจอยเดินหวีเร็วมากเลย พัฒนาการดีขึ้นเร็วขึ้น แสดงว่าชาติที่แล้วเป็นช่างตัดผมแน่ๆเลย <laughs> ชาตินี้เป็นช่างตัดผมอีก เห็นไหมเธอทำไมไม่ไปเป็นนู่นน่ะไปเป็น เศรษฐีเป็นนักธุรกิจพันล้านนะ
โอ้หนูก็อยากเป็นอยู่ <chuckles>
เหรอมันยังไม่รวยสักทีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ จะโงกดูที่ซ้ายขวา ซ้ายขวาข้างไหนมันสวย ข้างไหนไม่สวยเธอก็แอบดู นั่นแหละ ขอบมันดีดๆอยู่ใช่ไหมตรงนี้ ขอบดีดๆอยู่
เอาให้หล่อนะ
รอแล้วพี่
ได้เมีย
ไม่ได้มีอะไร
จะเลิกขับวินละ
เหรอให้เมียเลี้ยงใช่ไหม
ไม่ใช่ไปทำงาน
อ๋อครับตอนนี้นิดนึงมันดำไปหน่อย นะ เอาออกสัก2 มิล 3 มิลตรงเนี้ย เนี่ย ใช่ไหมเนี่ย เขาใช้อะไรปลายหวีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตัด ตรงนี้ นั่นแหละ อ่ะตรงนี้เห็นไหมเห็นขอบไหม ดูก่อนไปยืนดูก่อนเห็นไหมเนี่ย ขอบอยู่นั่นน่ะรอยหวีปาดออก นั่นแหละ ดีขึ้นไหม เกาได้ก็เกาได้เกามั้งยังวันนี้
เกาไปนิดนึงค่ะ
เหงื่อเต็มหัวแล้วนี่วันนี้เกาอะไรวันนี้เกาหน่อย เกาโชว์หน่อย นั่นแหละ มือนิ่งๆจิตนิ่งๆนิ่งแบบเสียงมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ยินอ่ะเธอคิดดูอ่ะมันนิ่งขนาดไหนอ่ะ ฝึกความนิ่งตัวเองให้ได้ฝึกสมาธิเอาพอ <coughs> มายืนนี่ ชะโงกดูนี้ซ้ายขวาข้างไหนสวยกว่า ดูดิซ้ายขวาข้างไหนสวยกว่า หรือข้างนี้เป็นไง
ยังดำอยู่ค่ะ
ไปจัดการคิดเอง มันจะใช้พลังมากกว่าในร้านอีก10 กว่าเท่าอ่ะเพราะอะไรมันไม่มีอะไรดูเลยสักอย่างเลย ใช่ไหมต้องหูไวตาไว เจออะไรไม่มีแอร์อีก มีแต่แสงแดดกับสายลมเบาๆ เมษานี่สุกยิ่งกว่านี้นะจอย
อืม
โหดยิ่งกว่านี้อีก แต่เราตัดช่วงเช้าไงช่วงบ่ายแล้วก็เข้าร้านแห้งเองเอาไล่ใหม่ เดินใหม่ ใช่ไหมเนี่ยค่อยๆเดินมาเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมดีขึ้นกว่าเก่าไหม
ดีค่ะ
แล้วก็นอนหวี ไปขึ้น นั่นแหละ มันดำใช่ไหมเนี่ย ถอยออก ถอยหลังได้นะใช่ไหมถอยหลัง
ค่ะ
สวยไหม ต่างกันไหมตรงนี้กับตรงนี้
ต่างค่ะ
เอาทำไปเองทำไป นั่นแหละแอนวีเข้าไปก็ได้แอนเข้าไปเลย ใช่ไหม แอนเพราะมันอยู่ในหลุมใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ
ใช่ค่ะ
มันแอนเข้าไป นั่นแหละ นี่เรายังไม่เรียกใช้บริการหวีแต่งนะ หวีแต่งมันจะนวลไวกว่านี้อีก นั่นแหละ เอาหวีแต่งมาลองดูดิ แอนตรงช่วงไหนแอนตรงช่วงท้ายทอยอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย ตัก เนี่ย เออ ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ขาจะตาย เดินมาเดินมาเดินมา เดินไปเดินมาเดินมาขาจะตาย นั่นแหละ ไม่ได้เอียงหัวตรงๆ แล้วก็เดินมาก้าวขามาตั้งท่าดีๆ เอียงตามหวีทำไม พี่ก็ได้จากการขอบให้เอาไหม
พี่กันขอบไหมคะ
ฮะ
กันขอบไหมคะ
กันกัน
เอากันเลย
กันคนอ่อน
เอาส่องกระจกให้พี่ก็ดูก่อนเอาถ่ายรูปให้พี่ก็ดูก่อนดิพี่ก็อยากจะดูแล้ว ว่ารอขนาดไหน
ดีไหม
<laughs> ถ่ายสามด้านนะซ้ายขวาหน้าหลัง
อืม
ด้านหลังโอเคไหมคะคุณพี่
อันนี้ด้านหลังค่ะ ได้ไหมคะ
ก็
ชอบไหม
อันนี้ด้านข้าง
อ๋อ
ชอบไหมคะ
โอเคเอากันขอบข้างๆพี่ก็เลย
เดี๋ยวรอแป๊บนะ
นะ เดี๋ยวเอาปัตเตอร์เลียนเอาปัตเตอร์เลียนตัวใหญ่มาก่อนเอาตัวใหญ่มาก่อน ปัดเสร็จผมออกให้หมด เธอจะเหลือไหมเพื่อ แปรงมาแปรงมา ปัดออก ไข่ทิ้งขึ้นไป ขึ้นไปอ่ะ ใช่ไหมเนี่ย ไถขึ้นไป เก็บให้มันละเอียดก่อนที่จะไปคว้าปัตเตอร์เลียนกันขอบมา เราต้องตัดขนอ่อนให้เรียบร้อยเลย นั่นแหละ เส้นเดียวก็จะให้เหลือเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม ตรงไหนอีกดูดีๆ นั่นแหละเอาหวีมาดิหวีมาไล่ใหม่ จะดูดิว่าตรงนี้ตรงไหนมันตรงนี้มันสวยอยู่แต่ว่าตรงนี้มันดำเห็นไหมเนี่ย ปลายหวีไล่ใหม่ เห็นไหมเนี่ย เดินมาใหม่ เอาให้สุดฝีมือเลย สวยไหม
สวยค่ะ
เฟด ภาษาอังกฤษเรียกว่า fade FADE แปลว่าขาวนวลคืนหรือว่าแรงเงานั่นเอง สวยกว่าเก่าไหม
สวยค่ะ
ไล่ ถ้ามันสุดแล้วต้องใช้หวีอะไรใช้หวีแต่งแล้วเนี่ย มันสุดยังอ่ะ มันยังไม่สุดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เธอว่าดีกว่าเก่าไหม
ดีกว่าค่ะ
เอานี่ใช่ไหมตรงเนี้ย เอาหวีแต่งมาพอแล้ว หวีแต่งมาช่วยหน่อย ใช่ไหมเนี่ย ตัดออกมิลตรงมิลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไปไล่มา เอาให้สุดๆไปเลย ระวังจะออกนอกหวีนะมุมด้านขวาให้อยู่ในหวี เอาหวัดดีหวัดดีเดินทางปลอดภัยรวยๆเสาร์หน้ามาด้วยนะอย่าลืมนะ พี่ทวีแกไม่มาแกไม่ไปทำบุญแกเตรียมทำบุญ ใช่ไหมดีกว่าเก่าไหมจอย
ดีกว่าค่ะ
เออสวยกว่าเนียนกว่านะเงียบเลย นั่นแหละ ทีนี้ก็ตรวจขอบพอแล้วเธอตรวจขอบ เห็นขอบไหมเนี่ยนอนหวีสไลด์ หวีในมือเธอเมื่อกี้นั่นแหละนอนหวี ลอยหวีแล้วสไลด์ออก ตัดปกติไถจากขวาไปซ้าย ไถจากขวาไปซ้าย เออนั่นแหละลอยเห็นไหม มันจะได้เร็วกว่าไง เมื่อกี้สไลด์เธอว่ามันช้าไหม
ช้าค่ะ
เออนั่นแหละ นั่นแหละตรงไหนอีกตรงนี้เนี่ยเห็น มองเห็นไหมอ่ะเธอมองจากบนลงล่างก็ได้เลย ใช่ไหมตัดมิลสองมิลมิลสองมิลชะโงกดูเอา นั่นแหละ นั่นเนี่ย ตรงนี้ฟันศูนย์เนี่ยตรงนี้มันดำอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
ฟันศูนย์ มันอยู่ในหลุมใช่ไหมใช้มุมด้านซ้ายหรือด้านอะไร
ค่ะ ด้านขวาค่ะ
ตวัดขึ้นไป ปรับเป็นฟันศูนย์5 0.5ใช่ไหมเชิดขึ้นไปเนี่ย เขี่ยขึ้นไปใช่ไหม
ค่ะ
สวยไหม
สวยค่ะ
อันนี้หายหมดแล้ว ตายมา
สวยค่ะ
ใช่
สาวลมไปไหนไม่ได้ ก็ให้ลูกสาวไปน่ะ เดี๋ยวลูกสาวไปกลางคืนเนี่ย
มิลสองมิลมิลสองมิล สวยไหม
สวยค่ะ
ไปกันขอบเลย
ไป ไอ้ ลูกสายลูกน้อย
เห็นไหม เห็นไหม
หาโทรหา ดีบอกลูกสาวไป
แต่มันเล็กๆน้อยๆใช่ไหมเยอะจุกจิกมากเลย มันจะจบก็จบไม่ลง ตัดวนก่อนมันจะสวยอ่ะสุดฝีมือ ยิ่งลูกค้าบอกว่า ต้องการให้หล่อที่สุดแล้วก็ตัดให้สุดฝีมือ ดีขึ้นไหม
ดีขึ้น
พอกันขอบเลย เห็นไหมครบองค์ประกอบเลยเหลือทรงอะไรเหลือทรงต่ำกับทรงเรียน เหลือหาทีนี้เอาให้ครบ ซ้อมมันอยู่สี่ทรงแหละทรงทำมาหากินน่ะ เขาสั่งไม่เกินนี้หรอกไอ้บินเทียเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไอ้นี่มา
เอาทรงทำมาหากินก่อนให้มันเรียบร้อย
เอาลอตเตอรี่มาให้
เออนะ
เอาหวยมาให้ด้วย
เอาพอแล้ว
ก็เดี๋ยวไงพรุ่งนี้
ลูกตาอยู่นี่
ไอ้พรุ่งนี้มีใครทำงานกันเหรอ ตึกไอ้ อะไรวะ
เห็นไหม
ค่ะ
หัวมันอะเอาไปไหน
เห็นชัดๆหน่อย
ทำงานมั้ง
ดันเข้ามาก็ได้เออดันเข้ามา
ไอ้หนิง
พอ ไปทำแบบนู้น
ทำงานเลย บ้านเสร็จแล้ว ตังค์หมดไป <laughs> ช่างมันเป็นไรหรอก ไปนิดๆหน่อยไปเรื่อยๆไป
ก็อย่าวางอย่างนี้นะให้วางอย่างนี้
ทำไปเรื่อย
เส้นมันจะตรงใช่ไหมเพราะมันต้องลากเส้นใช้มุมด้านซ้ายลากลงมาเนี่ย
ๆพอได้
หรือจะดันเข้าไปอันเดียวกันใช่ไหม
เดียวเนี่ย
ค่ะ
ก็ พรุ่งนี้มันมากัน เอเนี่ย จะไป บอกแล้ว โอเคเจอกัน
ขับไปมีดประกันขอบเลย เสียงเอฟเฟกต์เป็นเสียง ระฆังนะครับ ตอนนี้ ลูกศิษย์ช่างใหญ่ก็กำลังตัดอยู่วันนี้มาช่างกันมากันเยอะเลย ลากทิ้งเลยข้างล่างจอนใต้จอนลากทิ้งเลย ลากเลยลากนั่นแหละ ลากยาวๆช่วยขูดขนอ่อนออกให้เขาด้วย นั่นแหละตรงเนี้ยเนี่ยลากไปเลยเนี่ยตรงเนี้ย บอมไปนิ้วโป้ซ้ายอยู่ข้างบน เธอชอบลืมตลอดเลยสามหัวแล้ว วางมือให้ถูก ค่อยๆ กันขอบมาเนี่ยใต้ใบหูเนี่ยกันมาเลย ผู้ชายเขาชอบอะไร ชอบให้กันขอบกันจรขนห่อนพวกเนี้ย เป็นหน้าที่ของช่างที่ต้องจัดการให้เขา เหมาจ่ายกันแล้วอ่ะหัวละ100 200 300 500 1,000โกนหนวดโกนเขาสระผมด้วย หรือจะตัด barber ก็ไม่ต้องสระ เนี่ยล่างด้วยแค่นั้นแหละ กันเลยข้างบนกันเลย เดี๋ยว วางใบมีดใหม่ ใบมีดวางอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเธอวางอย่างนี้เธอว่าเส้นมันจะเบี้ยวไหมเส้นเบี้ยวเนี่ยต้องวางอย่างนี้
เบี้ยวค่ะ
วางแล้วดึงดึงแล้วหยุดเอา หยุด นั่นแหละ การให้มันเป็นมุมฉาก นั่นแหละ นิ้วโป้ซ้ายอยู่ไหนนิ้วโป้ซ้ายอยู่ข้างบน นิ้วโป้ซ้ายอยู่นี่ดึง หนังให้ตึงแล้วก็กันโค้งเป็นรูปตัวอะไร
ข้างขวาเป็นรูปตัวซีค่ะ
นั่นแหละกันไปเลย นั่นแหละ วันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับนายแบบชื่อคุณพี่อะไรครับพี่
สังวาล
ขอบคุณพี่สังวานนะครับ แล้วก็ขอบคุณช่างจอยที่อนุญาตให้ช่างใหญ่ถ่ายวิดีโอ สอนให้ผมลง YouTube นะครับ ยกขึ้นมากันขอบนิดหน่อยนั่นนะกันแต่งทรงให้สวยงาม เก็บรายละเอียด ลูกค้าเขาชอบ ขอให้ คุณพี่สังวานและช่างจอยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ช่างจอยก็ขอให้ตัดผมเก่งวันเก่งคืนเป็น ครูบาอาจารย์เป็นเจ้าของร้านเป็นผู้ประกอบการ ไปเปิดร้านอยู่แห่งหนตำบลใดขอให้มีลูกค้าเข้าร้านเยอะๆ เดี๋ยวจอยเอาหวีใหญ่เก็บตรงนี้นิดนึงนะ มองลงมาจากดาวอังคารเห็นไหมนะตรงนี้มันดำอยู่เนี่ย ใช่ไหม เธอมองเห็นไหมเนี่ย
เห็นค่ะ
เก็บขอบออกหน่อย มันยังหล่อไม่100%อ่ะ ไปเอาปัดที่นี่หน่อยเนี่ยแมลงวันหรืออะไรน่ะ ตัวอะไร เศษผม
เสร็จผมค่ะ
เอานั่นแหละนอนหวีปัดออก ออกไปสัก2 มิลอ่ะ หนึ่งแนบสองยกสามรอยใหม่ เห็นไหมเนี่ยมันโผล่ไปเห็นไหม เอาใหม่ไล่ขึ้นมาใหม่ จะไปแนบมากนะตรงจังหวะที่3มาให้ลอยๆใช่ไหม
ค่ะ
นั่นแหละ ลอยๆ ตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวตัวนี้นึงเนี่ยเอาบางนิดนึงบาง2 มิลตรงนี้ ตรงขมับอะตั้งบีขึ้น2 มิล นั่นแหละ นั่นแหละ สถาบันสอนตัดผมอาจารย์ใหญ่ตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธิน 52 ตรงข้ามตลาดสดยิ่งเจริญเขตสายไหมนะครับกทม
พี่โกนหนวดไหมคะ
ถ้านั่งรถไฟฟ้า BTS มาลงที่สถานีสะพานใหม่ออกประตู
เดี๋ยว รอหนูแป๊บนึงนะคะ
4 เดินเข้าซอยไม่เกิน 50 เมตรร้านอยู่ขวามือ หาไม่ยากครับ สอบถามรายละเอียดเข้ามา อยากจะเรียนตัดผมกับช่างใหญ่เพิ่มเติมหรือจะเรียนเบสิคพื้นฐานหรือว่าจะเรียนเต็มหลักสูตร สอบถามรายละเอียดเข้ามานะ
ฮะ
เขาบอกจบ
ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะลูกศิษย์ลูกหาทุกคนวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย